ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลก ทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง ไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี่ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official ทางสภามวยโลกหรือ WBC ได้ประกาศอันดับโลกประจำเดือนมีนาคม 2567 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย และมีนักชกไทยติดอันดับในแต่ละรุ่นดังต่อไปนี้ เริ่มกันที่รุ่นมินิมัมเวท 105 ปอนด์ พงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่น ยังรั้งอันดับอยู่ที่ 25 ในส่วนของพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่น ได้ประกาศแขวนนวมไปแล้ว แต่ก็แปลกใจที่อันดับยังอยู่มาหลายเดือน เพชรสุริยนต์กินซิดะยังรั้งอันดับที่ 29 มาที่รุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ เพชรมณี CPF อดีตแชมป์โลก 105 ปอนด์ ติดโผมาอยู่อันดับที่ 3 เป็นที่เรียบร้อย งานนี้ทำเอาทีมงานของเพชรยินดีโปรโมชั่นใจชื้นขึ้นมาได้เยอะ โดยในรุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ มีเพชรมณี CPF ติดโผอยู่คนเดียว มาที่รุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ เจ้าโอ ธนันชัยจรูญพัก ยังอันดับคงที่รั้งอยู่ที่ 10 ตามเดิม มาที่รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ เจ้าแหลม ศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่น ยังคงรั้งอันดับอยู่ที่ 3 และมีข่าวว่ากำลังเจรจาเปิดศึกตัดเชือกกับทางเคนตะ นากางาวะ รองเบอร์ 2 ชาวญี่ปุ่นในเร็ววันนี้ ซึ่งอยู่ในช่วงการเจรจากันอยู่ พงศพลปัญญาคำ รั้งอยู่อันดับที่ 28 ตามเดิม มาที่รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ เพชร CPF ขยับจากอันดับที่ 3 ขึ้นมาอยู่ที่ 2 เป็นที่เรียบร้อย โดยทางแชมป์โลกป้ายแดงล่าสุดอย่างทางจุนโตะ นากาตานิ จะต้องเปิดศึกไฟบังคับกับทางวินเซนต์ แอสโตลาบิโอ คู่ปรับเก่าของนวพลภายใน 3 เดือนนี้ จากนั้นผู้ชนะของคู่นี้จะต้องมาป้องกันแชมป์กับทางเพชร CPF ในลำดับต่อไป ส่วนทางนวพลนครหลวงโปรโมชั่น หลังจากแพ้ 2 ไฟรวด ก็หล่นมาอยู่อันดับที่ 19 มาที่รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ ร็อกแมน Chainoi Worawut อันดับร่วงจากเดิมอยู่อันดับที่ 6 ตอนนี้ร่วงมาอยู่อันดับที่ 8 แล้ว ซึ่งจากปลายปีที่แล้วเคยรั้งอยู่ถึงอันดับที่ 3 มาที่รุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ สถาพรสะอาด ขยับจากอันดับที่ 26 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 25 ในส่วนของสถาพรสะอาด อันดับก็ดูแปลกๆ เป็นถึงแชมป์ WBC เอเชีย ป้องกันแชมป์มาได้ถึง 2 ไฟต์ อันดับยังไม่ขยับมาติดท็อป 15 อันดับแรกเลย มาที่รุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์ อภิเชษฐ์เพชรมณี ขยับจากอันดับที่ 26 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 25 ในส่วนของรุ่นอื่นๆ ไม่มีนักชกไทยติดอันดับแล้วนะครับผม แล้วหากเดือนหน้ามีการจัดอันดับของสภามวยโลก WBC อีกครั้งเมื่อไหร่ ทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ แฟนๆบัตรมวยโลกช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตาม ให้กำลังใจแอดมินกันเยอะๆนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ